สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas ก็คลิปนี้ก็อยู่ในโหมดเนื้อเรื่องภารกิจลับสุดยอดเอเลี่ยนนะครับผม ก็นี่เป็น part ที่ 7 แล้วนะ ก็เป็น part สุดท้ายแล้วตอนจบของโหมดเนื้อเรื่องเอเลี่ยนนะ ก็ part นี้มีชื่อว่าออกไปจากสวนของฉันนะ แสดงให้เอเลี่ยนพวกนั้นรู้ซะว่าใครใหญ่ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร
Sorry, sir, no civilians past this point.
I've got it with the driver of that UFO.
You crazy boy? That's a goddamn alien ship.
Yeah, and it's time to knock it out of the sky.
Well, look at you, Mr. Ready to take on the alien menace and save the human race.
Yeah, and why aren't you doing anything?
Hands are tied. Got orders to hold fire till we can send in volunteers airstrike beacons.
Volunteers?
Top brass doesn't want us risking our boys to an unknown enemy. Can't do nothing till they figure something else out.
Hell with that. I ain't afraid of them. Give me one of those.
Give 'em hell, soldier! He is so fucking dead.
ผมเลือกชุดมาใส่นี้เข้ากับสถานการณ์มาก เลือกชุดทหารรับจ้างเลย
Oh, I bet you think you're clever for doing that. I'd be able to. Oh, damn! Oh, well, it's not like you know the beacon in the beam of light or anything. What? What do you mean the light's still on? Oh, shit!
เอเลี่ยนแม่งโคตรโง่ <laughs> มันจะบอกเราทำ
Eat hot laser that!
ยิงใส่เพื่อนกันเอง <laughs> โอเคครับผม รอบแรกจบไปอย่างไว โดนอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้คือบินเจ็ตมันบินมาทำไม
Now I understand what the brochure about Earth meant when it said this planet is full of vermin. We were going to a summer getaway, but you know what? Now we're just gonna bomb the place. How you like that? <laughs>
แสงเลเซอร์มันมาจากไหนวะ ยานอยู่ตั้งไกลแต่ก็ยังยิงมาได้ ผมนี่งงเลย แสงเลเซอร์ <laughs> บางทีมันก็ยิงถี่ไปนะ ผมบอกเลยถ้าโดนแสง ถ้าโดนลำแสงเอเลี่ยนทีนะ โคตรฟุ้งฟิ้ง
You'll never stop us! Never! Never!
โอ้ย แม่งตาย กว่าจะตายเนี่ยเสียงร้องโคตรอนาถ <laughs> โอ้ยเอเลี่ยนบ้าอะไรวะโคตรติงตอง ดูตอนจบนะครับผมนี่ มีสายลับมา สายลับขับรถมาเพื่อดูสถานการณ์แล้วก็โทรศัพท์ไปหาใครก็ไม่รู้ แล้วก็ขับรถ สงสัยขับรถกลับฐาน
Oh, wow. Free!
พอยานเอเลี่ยนพังปุ๊บก็ไม่มีอะไรที่สะกดจิตมนุษย์ละ
To leave! Yes! Home! Leaving! Maybe after a few more pulls. There's no rush.
ถึงจะไม่มีเครื่องสะกดจิตแล้ว คนก็ยังเล่นการพนันอยู่ดี <laughs> ไม่ยอมกลับบ้าน <laughs> ก็นะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี น้องๆหนูๆก็อย่า หลงเข้าไปเชียว
So there really is life out there. You think we'll ever see them again? No idea, He-Man.
มายืนเท่กับอีแมนเลย
We'll be ready to kick their asses back into space.
ป๊าด มาเป็นขโยงเลยพี่น้องเอ้ย มันน่าจะทำตอนต่อไปนะ แบบเขาเรียกไง แบบว่าเอเลี่ยน ยึดเมืองเวกัสอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำลายแล้วก็ต้องสู้ แต่ก็ <laughs> ผมว่ามันก็คงง่ายสำหรับผมนะ ถ้ามันมียานเอเลี่ยนมา แล้วให้ผมยิงเนี่ย คงชิลน่าดู <laughs> ก็สำหรับโหมดภารกิจลับสุดยอดเอเลี่ยนก็จบไปอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็นี่เป็นตอนจบของโหมดนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Channel SAKDA TV ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดถูกใจ Facebook ผมด้วยชื่อว่าSAKDA TV ก็ตอนนี้ยอดไลค์เพจ Facebook ก็ใกล้ถึง 300 ละ ผมรอให้มันได้เลขสวยๆอ่ะ ผมอยากเห็น <laughs> ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อพลาดอะไรตรงไหน มีเสียงผมบั๊กกระตุกหรือภาพตกภาพกระตุกแหลกๆ ก็ต้องขออภัยด้วย ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมาก็ฝากกดดูด้วยนะครับผม มีหลายคลิปเลยประมาณ 3 คลิปขึ้นมา แล้วก็เป็นสาไปหาดูคลิปอื่นๆได้ใน playlist ช่องผม ลองไปหาดูมีหลายเกมเลยที่ผมเคยเล่นไว้ ไม่ใช่แค่เกมนี้อย่างเดียว ก็ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปผม ไปละ bye bye.